อ่ะสวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่งทับ ทับสองครับนะฮะนักเรียนนะฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ ยี่สิบเก้าเฮ้ยแป๊บแป๊บเป็นไง ใกล้อะไรแล้ว ใกล้จะสิ้นใจ เฮ้ยใกล้จะสิ้นเดือนนะฮะอ๋อใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว นะอะไรนะ เงินออกยัง ยังอีกเหรอโอ้โหครูออกไปนานแล้วจะจะหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมเงินจะหมดแล้วเนี่ยอ้าววันนี้นักเรียนอยู่ในวิชา ประวัติศาสตร์ครับอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ที่ ที่หนึ่งใช่ไหมฮะที่สองแล้ว นะอยู่ในหน่วยการรู้ที่สอง ที่หนึ่งที่สองปะ ที่หนึ่งขออภัยขออภัยจำสับสนนะฮะจำสับสนอ่ะเรากำลังพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์และความสำคัญ ของ อดีตที่มีต่อปัจจุบันและอนาคตนะทบทวนถึงตรงนี้แล้วกันเนาะ พูดไปแล้วเมื่อครั้งก่อนสไลด์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวทบทวนความจำนิดนึงบางคนมาออกจากห้องไปโอ้ลืม สะดุดบันไดอุ้ยลืมครูสอนอะไรมาความรู้ไหลออกหูออกหมดเลย นะ ไอ้นี่ครูพูดทั้งหมดไหลออกทั้งหูเอ๊ะความรู้เลยขี้ขี้หูเนี่ย ไหลออกทั้งหูได้ด้วย ใช่ไหมวายุ วันนี้ทำไมวายุนี่ หน้าตาดำคล้ำผิดปกติ ใช่ไหม แต่เออยิ้มไม่ลูกยิ้มไม่ลูกครูจะได้เห็นโอ้โหไปตากแดดมาหน้าคล้ำเลยขนาดนี้ แดดประเทศไทยนี่ไม่ใช่เบาๆนะ ดูอย่างนี้เต็มไปไงดูอย่างเต็มเป็นตัวอย่าง อ่า อ่าเราต้องใช้ครีมกันแดดดิออกแดดอ่ะเดี๋ยวเป็นมะเร็งผิวหนังนะใช้ครีมกันแดด ลงทุนหน่อยซื้อมาหน่อย พี่ว่าเขาเนี่ยอ้าวอดีตมันตัวกำหนดปัจจุบันจริงไม่จริง อดีตเนี่ยเราทำอะไรไว้มันจะส่งผลต่อปัจจุบันคือขณะนี้ ใช่ป่ะเออ แล้วก็ อดีตให้บทเรียนกับปัจจุบัน เราจะรู้ว่าเนี่ยอดีตที่ผ่านมาเราเคยทำแบบนี้แล้วผลมันออกมาเป็นแบบนั้น นะทำแบบนี้มันให้คุณประโยชน์แบบนี้ทำแบบนั้นมันให้โทษแบบนี้ เราจะรู้แล้วมันจะเป็นบทเรียนกับเราเราจะได้ไม่ทำผิดพลาด อีก ไม่ใช่ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยจำแสดงว่าเราไม่เคยเอาบทเรียนในอดีตมาใช้เลย นะในอดีตให้บทเรียนในปัจจุบันแก่เราเรารู้นี่ว่า ในอดีตเนี่ย เมื่อวานวันก่อนเดือนก่อนปีที่แล้ว เราเคยทำผิดพลาดแบบนี้มาแล้ว เราจะไม่ทำพลาดแบบนั้นอีก แต่ถ้าใครทำผิดทำแล้วทำแล้วซ้ำเล่าพลาดแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าแสดงว่าไม่เคยเอาบทเรียนในอดีตมาใช้เลยไม่ใช่เกิดประโยชน์นะฮะ อ่ะต่อไปปัจจุบันส่องทางแก่อนาคต การกระทำของเราในทุกวันนี้ในปัจจุบันนี้ มันจะมีผลเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงไปถึง อนาคตในวันพรุ่งนี้ จริงไม่จริง ถ้าวันนี้ครูสั่งงานไปอ้าวทำการบ้านมาสองหน้าพรุ่งนี้ส่ง ใครไม่ส่งตายโดนทำโทษ นะใครไม่ส่งโดนทำโทษ นะฮะไปขัดหลังคาโรงเรียนสมมติ โอ้โหสูงไปเลยลูก อ๋องั้นไม่เป็นไรนะฮะ ไปปีนเสาโทรศัพท์ ที่สูงสูงอ่ะ เออแล้วไปเอาอะไรนะลังนกลงมานะแซวเล่นแซวเล่น ใครไม่ทำมาพวกนี้โดนทำโทษ ครูสั่งไปวันนี้ ถ้านักเรียนไม่ทำมาพรุ่งนี้เป็นไง โดนทำโทษเนี่ย ปัจจุบันส่องทางแก่อนาคตปัจจุบันเราทำยังไงอนาคตมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ใช่ป่ะเอออ้าว คราวนี้มาดูต่อ นี่อันนี้คือข้อความที่เนี่ยรัชกาลที่ห้าท่านได้ พูดไว้หรือ ดำรัสไว้นะครับท่านพูดว่าเราจะค้นหาข้อความเรื่องราวของประเทศสยามไม่ว่าชาติใดเมืองใดวงใดสมัยใดรวบรวมเรียบเรียงขึ้นมาเป็นเรื่องราวของประเทศสยาม รัชกาลที่ห้าท่านมีแนวคิด ว่าจะรวบรวม ประวัติศาสตร์ นะทุกยุคทุกสมัยที่เคยเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย นะให้กลายเป็นเรื่องราวของประเทศสยาม เนี่ยเห็นไหมรัชกาลที่ห้าท่านคงทรงให้ความสำคัญกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์เรื่องราวของอดีตเพราะอดีตมันส่งผลถึงปัจจุบันไง ใช่ไหมส่งผลถึงปัจจุบันท่านเลยให้ความสำคัญ ลูกหลานได้รู้ว่าเฮ้ยความเป็นมาของเราเนี่ยมันมาจากไหน เราเป็นคนมาจากไหน เรามีอดีตยังไงเรามีประวัติศาสตร์มายังไงเรารู้ได้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง อ่ารู้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองนั่นเองนะอ่ะความสำคัญและความ ความหมายและความสำคัญของประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์มาจากคำว่า history มาจากคำว่า historia ในภาษากรีกมีความหมายว่าการไต่สวนหรือการค้นคว้า นะครับเดิมเป็นชื่อหนังสือของเฮโรโดเฮโรโดตัสขออภัยแต่งขึ้นใน แต่งขึ้นก็คือบันทึกสงครามระหว่างกรีกกับเปอร์เซียนี่ก็พูดไปแล้วอ่ะวันนี้มาพูดถึงความแตกต่างของการศึกษาประวัติศาสตร์และก็โบราณคดีประวัติศาสตร์กับโบราณคดีมีความแตกต่างกันยังไงประวัติศาสตร์คือการศึกษาเรื่องราวของของใคร ของใคร การศึกษาเรื่องราวของใคร ของมนุษย์ มีใครไปศึกษาเรื่องของ อย่างอื่นไหมไม่มี นะประวัติศาสตร์คือการศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ ศึกษาจากอะไร จากอะไร ศึกษาเรื่องราวของมนุษย์จากอะไร นั่งทางในจุดธูปเอาได้ไหม ได้เปล่า ศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยการนั่งทางในและจุดธูปได้ไหม ไม่ได้มันน่าเชื่อถือไหมถ้าแบบนั้นอ่ะ เอาเดี๋ยวเย็นนี้ครูไปนั่งทางใน จะศึกษาประวัติศาสตร์ของนี่เยเทศทองดี นะนั่งทางในเอาได้ไหมโอ้เยเทศทองดีนี่ชาติที่แล้วเกิดเป็นนางฟ้าสวยมาก แต่ทำผิดกฎสวรรค์เลยชาตินี้เลยโดนสาปให้ลงมากลายเป็นมนุษย์ธรรมดา นะเกิดมาขี้เล่ขี้เล่สมมติสมมติแต่เขาสวยนะ นะใครห้อย ไอ้พืช อ๋อแฟนก้อยเองเหรอ สมมติสมมติอย่างนี้ถือว่าเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ป้าที่ครูพูดเนี่ย ครูนั่งทางในเอาแล้วครูก็มาบอกเธออย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร มันมีหลักฐานไหม ไม่มีการศึกษาประวัติศาสตร์ต้อง ดูจากอะไร อะไร หลักฐานถ้าไม่มีหลักฐาน ใครจะเชื่อถูกไม่ถูกเออเพราะฉะนั้นหลักฐานที่เราศึกษานั้นมันมี หลักฐานหลายประเภทนะทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรลายลักษณ์อักษรคือ บันทึก บันทึกจดจานต่างๆจารึก นะถ้าบันทึกก็อาจจะบันทึกอยู่ในวัสดุต่างๆเช่น นะใบลาน นะรู้จักบันทึกใบลานไหมสมัยก่อนไม่มีกระดาษอย่างเงี้ยใบลาน นะบันทึกอยู่ในแผ่นวัสดุต่างๆเช่นแผ่นทองแผ่นเงิน นี่จารึกลงบนแผ่นหินเนี่ยนะฮะอันนี้เรียกว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรคือใช้ตัวหนังสือเขียนลงไปนะกับหลักฐานประเภทอื่นๆเช่นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะซึ่งมันอาจจะบ่งบอกถึงร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองของมนุษย์ในบริเวณนั้นเช่น บันเชียง นะบันเชียงที่อุดรธานีเนี่ย เราขุดค้น พบนะหลุมศพของมนุษย์ยุคโบราณ นะเจอพวกข้าวของเครื่องใช้ ที่ฝังไปพร้อมกับหลุมศพ ทำให้เราสันนิษฐานได้ว่าในสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้มนุษย์ยุคนั้นรู้จักการทำเครื่องปั้นดินเผารู้จักการทำเครื่องปั้นดินเผาให้มีลวดลายรู้จักการเพาะปลูกเพราะว่าดูแล้วเออเจอแกลบในเครื่องปั้นดินเผา เนี่ยทำให้รู้ว่าเออมนุษย์ในยุคนี้มีการเพาะปลูกเห็นไหมเราดูจากหลักฐานไม่ใช่นั่งทางในเอาเนี่ยบัญเชียงเนี่ยเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะฮะขวานหิน หอกหินอย่าง